สวัสดีครับ พบกับหมียามว่าง วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด กับกับข้าวลูกบ้าน วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ากับข้าวลูกบ้านจะให้เราอะไรเราทานบ้าง ข้าวเหนียวถั่วดำสองถุงครับ ข้าวเปล่าสองถุงครับ ข้าวเปล่าสามถุงครับ แกงขี้เหล็กครับ วุ้นเส้นครับ พะโล้ครับ ทอดมันครับ
ตรงไหนวะโอ้หวาดเสียว โอ้
แกงขี้เหล็กหนึ่งถุงครับ แกงฟักครับ ข้าวสองถุงครับ ผัดถั่วงอกหมูครับ ข้าวอีกหนึ่งถุงครับ ข้าวอีกหนึ่งถุงครับ ขนมครับ ขนมสองห่อครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับสองขวด กาแฟครับสองซอง ขนมครับ ขนมปังหนึ่งครับ ขนมปังสองครับ เชิญชมตรงนี้เลยครับ ขอขอบคุณที่ติดตามหมียามว่างโดยมาตลอดนะครับ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ให้หมียามว่าง ขอขอบคุณครับ